สวัสดีครับเราให้ดูพลอยสตาร์บุษเม็ดนี้3 กะรัต 30นะครับ ดาวชัด สวยนะครับ ออกพื้นเหลืองเลยครับสตาร์บุษ ตอนดูในรูปจะซีดสีจะไม่เหลืองเข้มเท่าไหร่แต่ตัวจริงจะเหลืองเข้มใช้ได้แล้วเม็ดนี้3 กะรัต 30นะครับ เป็นสตาร์บุษ3 กะรัต 30ก็ไม่เล็กนะครับ นี่ครับให้ดูดีๆตั้งใจดูนะครับ ดูจริงๆขาจะ ดาวจะเป็นขีดชัดกว่านี้ครับนี่ถ่ายจากกล้องแล้วมันแสงมันกระจายนะครับ แสงมันจะกระจาย จะถ่ายยากหน่อยสตาร์บุษแต่ตัวจริงสวยกว่านะครับ สวยกว่าที่เราถ่ายแน่นอนนะครับ ถ่ายแน่นอนสวยกว่าครับ นี่เรา ต้องถ่ายเอง ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ให้ดูเป็นแนวทางว่า มีดาวชัดนะครับ เม็ดแรก มีดาวชัด พลอยสตาร์บุษ เม็ดแรกครับ